สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น เรียกว่าอะไรอะเป็นงานนะฮะงานแก้นะฮะงานซ่อมงานแก้ ตัวนี้ B&O นะฮะเนี่ยตัวนี้มันจะ เรียกอะไรตัวนี้นะ B&O A1 ป่ะนะฮะคือถ้าถึงอายุงานเขาอะถึงอายุปีเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบตรงนี้มันจะแบบเหมือนเป็นพลาสติกมันจะหมดอายุเนาะมันเสื่อมเนาะ แล้วมันก็จะเป็นรูโบๆอย่างนี้นะฮะมันจะขาดเนี่ยข้างนี้ก็ไปละนี่ข้างนี้แต่นี้ไม่เยอะแต่ข้างนี้ลูกค้ากดบ่อยไงโบไปละนะครับ แต่ตัวนี้พี่เขามาซ่อมอาการชาร์จเนี่ยตอนนี้ชาร์จเข้าละ ชาร์จเข้าเปิดได้นะแต่มันพอมันรูโบเนี่ยผมก็บอกว่าลูกค้าเนี่ยมัน เป็นรูอย่างเงี้ยเสียงมันจะไม่ดีนะเขาบอกเขาไม่ซีเรียสเดี๋ยวเอาแค่มาชาร์จได้เดี๋ยวเขาลอง เดี๋ยวส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้คิดอีกทีนึง <laughs> นะฮะทีเนี้ยผมก็เห็นมันโบอยู่ไงผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมหาพลาสติกอะไรมาบังไว้ดีกว่าไหมก็คือเป็นการแก้แบบบ้านๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ คือเป็นการแก้ไขแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ได้มีเทคนิคพิเศษอะไรนะครับก็ มันก็ผมว่ามันก็ดีนะมันก็ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูนะครับใช้แผ่นพลาสติกใสนะครับพลาสติกใสธรรมดาเลย นะฮะตัดมาจาก ขวดนะฮะขวดพลาสติกนะฮะ ผมลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะฮะเป็นขวดพลาสติกธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมเอาออกให้นะฮะ เดี๋ยวปิดก่อน นะครับนี่นะฮะเนี่ย นี่ผมก็มีรอยปากกาผมเอาปากกาสีแดงมาวาดนะครับ คือมันรั่วอย่างนี้นะทีนี้เวลาเราเปิดเพลงดังเนาะลมมันจะออกพุบพุบพุบไปข้างล่างนะครับเนาะเนี่ยตรงรูเนี่ยนะฮะ ก็จริงๆถ้ามีแบบเป็นลูกยางอะไรมากดก็ดีเนาะนะครับแต่อันเนี้ยผมใช้แผ่นพลาสติกเนี่ยเพราะลูกค้าเขาไม่ได้ซีเรียสนะเขาบอกว่า ไม่เป็นไรมันเป็นรูก็ช่างมันอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะมีอะไรกันหน่อยผมก็เลยอ่ะ คือแก้เท่าที่แก้ได้แก้แบบบ้านๆเลยก็คือนี่นะฮะ พลาสติกเนี่ย ทีนี้ลมมันก็จะไม่ออกละนะฮะมันก็จะเป็นใสๆเห็นสวิตช์อยู่ด้านในเห็นหลอดไฟนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยพอเดี๋ยวนี้พอเราขันนี้ปุ๊บมันจะกดลงพอดีเลย ขันน็อตมันจะกดลงแน่นเลยนะครับ ทีนี้ลมก็จะไม่มีออกตรงนี้แล้วแล้วก็จะกดได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้แบบบ้านๆเลยนะฮะเผื่อไปใช้งานเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเสื่อมจริงๆมันหมดอายุการใช้งานแล้วมันก็แบบ เหมือนหมดอายุเขาอะครับแล้วเขาก็ย่อยไอ้เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะผุไปเลยนะฮะ เพราะนั้นตอนนี้ก็คือสวิตช์ก็กดได้อยู่นะนี่นะฮะ กดได้ปกตินะเอานิ้วกดก็ได้เอาอะไรกดก็ได้ โอเคนะครับนี่นะฮะก็ นี่นะฮะมันจะเป็นแผ่นใสเนาะ ก็มีลมออกมาได้บ้างนิดๆนะแต่กระแทบไม่มีแล้วนะฮะก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะตอนแรกเป็นลมออกแบบพึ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 บเลย ก็เสียงก็ดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ย เสียงดีเลยอ่ะเสียงแปลกเลยอ่ะเพราะว่าตอนแรกเสียงฟังไม่ได้เลย โอเค สวัสดีครับผมและสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งครับขอลูกค้าตัว B&O นะครับ A1 เนาะเรียบร้อยนะครับ ชาร์จเข้าปกติแล้วนะครับชาร์จดีอะไรดีแล้ว กระแสชาร์จมานะครับ 1.2 แอมป์นะครับโอเคแล้ว นี่นะฮะแล้วตรงนี้ผมเอาตรงนี้มันจะเป็นแผ่นพลาสติกใสนะผมกั้นลมไว้ให้นะฮะเรียบร้อยแล้วไม่มีลมออกแล้วก็มีบ้างนิดนึงมีนิดๆนะฮะ โอเค โดยรวมสมบูรณ์แล้วนะฮะใช้งานได้แล้วนะครับโอเค